สวัสดีค่ะ พวกเราโครงการกิจกรรม เอส ยู สานพลังสร้างสรรค์ชุมชนสร้างโอกาสค่ะ วันนี้พวกเราจะยกทัวร์ไปศูนย์การเรียนรู้ทุ่งนาป่าตาลชุมชนบ้านไร่กลางกัน ซึ่งเป้าหมายของเราคือการสอบถามและหารือวิธีจัดการปัญหาที่พบเจอในชุมชนค่ะ หนูชื่อองอิงจะเป็นพิธีกรหลักในคลิปนี้ค่ะ
หนูชื่อไข่มุกเป็นพิธีกรรองค่ะ ไม่ต้องรอช้าไปกันเลย
ไม่ต้องรอช้าไปกันเลย
เข้ามาครับเข้ามานี่ครับ อันนี้เป็นส่วนของเขาเรียกว่าเตาตาลนะครับ ส่วนของเตาตาลหมายความว่า เวลาที่เขาขึ้นตาลแล้วเนี่ยเขาจะเอาน้ำตาลใส่กระบอก เห็นไหมกระบอกไหมถ่ายรูปเก็บไปนะมีคือกระบอกรินมาจากยอดตาลนะครับแล้วใส่กระบอกพอใส่กระบอกเสร็จปั๊บเขาก็จะเอากระทะเนี่ยตั้งที่เตานี้แต่พอดีช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยมันเป็นหน้าฝนมันยังไม่สามารถที่จะลงน้ำตาลได้มากเพราะน้ำฝนมันจะลงน้ำตาลทำให้น้ำตาลเนี่ยเสียรสชาตินะครับก็จะรอเดี๋ยวพอหมดฝนปั๊บเขาก็จะเริ่มเอาใส่กระทะแล้วก็ตั้งบนเตานี้ช่องนี้จะใส่ฟืนใส่ฟืนเข้าไป
และตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนบ้านไร่กลางค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรณิดามงคลนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ มาทำโครงการ เอส ยู สานพลังสร้างสรรค์ชุมชนค่ะ
ครับโอเค ก็ขอสวัสดีหนุ่มๆน้องๆนะครับที่ได้ออกมาเรียนรู้นะครับ ก่อนอื่นตรงนี้สถานที่ตรงนี้ของหมู่ห้าไร่กลาง มันเป็นสถานที่สาธารณะนะครับ มีเนื้อที่ประมาณสองไร่ ก็เคยทำเป็นโรงปุ๋ยนะครับเมื่อก่อนทำเป็นโรงปุ๋ย พอหมดงบประมาณไปก็ไม่ได้ทำต่อนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่งบประมาณว่าทางรัฐเขาจะช่วยเรามาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็ชาวบ้านก็ได้รับประโยชน์ออกไป ก็ได้เทปูนแล้วก็ทำเป็นโรงไว้นะครับ ไว้ให้ชาวบ้านได้ถึงเวลาทำนาได้มาเอาข้าวมาตากนะครับ แล้วก็สิ่งของต่างๆที่ชาวบ้านจะใช้จ่ายได้คือจะใช้สอยได้ก็คือการจัดงานเลี้ยงงานแต่ง งานทำบุญอะไรต่ออะไรที่หน้าที่ตรงนี้ ก็ใช้ประโยชน์ได้เพราะเป็นของส่วนรวมนะครับ ก็ อย่างหนึ่งถ้ามีโอกาส มีงบประมาณมาอะไรมาที่ว่าจะมาลงพื้นที่ ก็อยากจะของบประมาณแค่ทำห้องน้ำนะครับแล้วก็ทำเป็นโดม เอาไว้จัดกิจกรรมกับหมู่บ้าน พอน้องๆไม่ได้มาโรงเรียนโรงเรียนอื่นมานะครับน้องๆก็ได้มาพักร่มมีโดมมีอะไรได้เรียนรู้การ ทำ ประโยชน์จากต้นตาลไม่ว่าจะเป็นทางตาลลูกตาลนะครับลูกโตนดคนเพชรบุรีก็เรียกลูกโตนดนะครับก็ทำหลายๆอย่างทำขนมมั่ง แกงว่าง แต่เราต้องมีสถานที่ที่พร้อมนะครับตอนนี้มันยังไม่มีเพราะว่าลุงเองก็เพิ่งมาเป็นผู้ใหญ่ได้ประมาณสี่เดือนนะครับเพิ่งเลือกตั้งผ่านพ้นไปเมื่อประมาณสี่เดือน ก็ รอให้มันหมดงบปีนี้ปีหน้าลุงก็จะทำงบประมาณ เข้ามาของบประมาณจากรัฐจาก ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่าน ที่อยู่ข้างหลัง พวกเรานะครับ การทำงบประมาณเราก็ต้องทำด้วยเหตุผลและก็ถูกต้อง มันต้องสร้างด้วยภาพลักษณ์ ที่แท้จริงนะครับต้องเอาพื้นที่จริงๆออกไป นะครับตรงนี้ก็จะจัดเป็นลาน อเนกประสงค์ให้กับเด็กเยาวชน เป็นสนามฟุตซอลนะครับให้น้องๆได้เล่นฟุตซอลยามค่ำคืนนะครับ ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ถ้ามีโอกาสก็อยากจะฝากน้องๆถ้าจัดสรรตรงไหนได้ ก็ขอให้ทำนะครับ ทุกอย่างมันจะได้ไม่ยากทั้งหมดแต่มันอยู่ที่เราจะพยายาม ขอบคุณมากครับ
และตอนนี้เราก็กลับมาถึงมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ
คนรับชมนะคะ